และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ type ของบ้านเดี่ยวค่ะ ซึ่งบ้านเดี่ยวของโครงการนี้นะคะเขาก็จะมาในชื่อว่ายามะค่ะคำว่ายามะนะคะในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีความหมายแปลว่าภูเขานั่นเองค่ะสำหรับ type ของบ้านเดี่ยวนะคะเขาก็จะมีฟังก์ชันทั้งหมด 3 ห้องนอนกับอีก 2 ห้องน้ำและ 2 ที่จอดรถในร่มนะคะ ขนาดที่ดินนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเนี่ยจะอยู่ที่ 119 ตารางเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าไปดูกันเรื่อยๆเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะพิเศษขนาดไหนตามเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะคะ ก็จะเจอกับโรงจอดรถแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นทางลาดที่แบบว่า slope ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวกต่อการใช้งานเวลาเราขับรถขึ้นมาที่โรงจอดรถนั่นเองค่ะ เรามาดูกันต่อที่ประตูรั้วนะคะ ซึ่งรั้วที่เขาใช้ประตูอันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นประตูเหล็กพ่นด้วยสีขาวแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็ยังเป็นแบบ manual อยู่ เราอาจจะติดตั้งเป็นแบบระบบ auto ในอนาคตก็ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ พอมาข้างในตรงนี้นะคะ ซึ่งที่จอดรถเนี่ยเราจะสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันนะคะ จะมีหลังคาให้แล้วก็ติดตั้งฉนวนกันความร้อน แล้วก็ติดไฟเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ ทางด้านซ้ายมือค่ะ อีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีพื้นที่ที่แบบมีพื้นที่สวนขนาดกว้างมากๆเลยนะคะ เรายังสามารถใช้สอยประโยชน์ไม่ว่าจะลงต้นไม้จัดสวน หรือว่าจัดเป็นมุมพักผ่อนที่เป็นมุมชิลๆหน้าบ้านของเราได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากสวนใหญ่ ๆ แบบนี้แล้วนะคะ เรายังมีมุมสวนเล็ก ๆ ที่ยังอยู่ทางด้านหน้าบ้านติดกับรั้วเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรายังสามารถจัดสวนหย่อมได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็ยังมีพื้นที่ให้อีกด้วย ต่อมาค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวบ้านกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเขาก็จะมาใน mood and tone ที่ใช้เป็นโทนสีขาวและสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งก็จะทำให้บ้านเนี่ยมีความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็น่าอยู่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ประตูทางเข้าหลักนะคะ ก็จะใช้เป็นประตูบานสไลด์กระจกแบบนี้นะคะ ด้วยกับเฟรมสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นมาเข้ามาดูข้างในกันต่อเลยดีกว่าค่ะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับโถงที่เป็นโถง living area นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดนั่งเล่นวางโซฟาได้ แล้วก็จะมี built-in ที่เป็น built-in สามารถติดตั้งทีวีนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีไฟติดเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยเลย แล้วก็จะมีเป็นตัว สารแบบนี้นะคะ ตรง built-in เนี่ยอันนี้ก็คือจะเพิ่มกิมมิคความน่ารัก แล้วก็ความ cozy ให้กับบ้านอีกเช่นเดียวกันค่ะ ทางด้าน built-in ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น built-in ชั้นวางของนะคะ เรายังสามารถเก็บของใช้ของประดับหรือของสะสมได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาจากห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งตรงโซนห้องนั่งเล่นพอถัดมาเราก็จะติดกับโซนที่เป็นโซนโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ เรายังสามารถวางชุดโต๊ะรับประทานอาหารได้แบบสำหรับครอบครัวได้อีกเช่นเดียวกันเลยค่ะ ทางด้านมุมของโซนรับประทานอาหารเนี่ยเขาก็จะมีตัวที่เป็นหน้าต่างนะคะ ซึ่งก็ยังสามารถเปิดเพื่อรับวิวที่เป็นวิวสวนทางด้านข้างบ้านได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้มุมนี้มันดูกว้างขึ้นมาอีกเช่นเดียวกันค่ะ พอถัดจากมุมที่เป็นโซนรับประทานอาหาร ก็จะมาเจอกับโซนครัวนั่นเองค่ะ โซนครัวนะคะเขาก็จะทำเป็นซุ้มโค้งใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ เพื่อจะกั้นโซนให้ดูว่าเป็นตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นโซนครัวนั่นเองค่ะ built-in ที่เขาให้มาสำหรับครัวนะคะ ก็จะเป็น built-in ซีเมนต์แบบนี้นะคะเคาน์เตอร์ซีเมนต์แบบนี้ top ด้วยกระเบื้องทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเคาน์เตอร์ แล้วก็ตัวผนังตรงนี้นะคะ เพื่อสะดวกต่อการทำความสะอาดอีกเช่นเดียวกันค่ะ ตัวที่แถมมาให้ก็จะมีตัวซิงค์ล้างจานนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีขนาด 1 หลุมนะคะ แล้วก็ตรงจุดที่เป็นจุดล้างจานเขาก็จะมีหน้าต่างที่ยังสามารถเปิดระบายอากาศ หรือว่าเปิดรับแสงแดดได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ทางด้านบนนะคะ ก็ยังเป็น built-in ที่เรายังสามารถวางของใช้ภายในครัวได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ด้านล่างก็ยังเป็น ตัวตู้ที่สามารถเก็บของใช้ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีประตูปิดเปิดเพื่อเพิ่มความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับโซนนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ทางด้านริมสุดตรงนู้นก็ยังมีจุดที่สามารถวางตู้เย็นได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เขาก็จะเตรียมโซนที่เป็นเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โซนครัวค่ะ เราก็ยังสามารถเปิดประตูออกไปนะคะ จะมีประตูเชื่อมไปถึงทางด้านหลังบ้าน ซึ่งทางด้านหลังบ้านตรงนี้เนี่ยเขาก็จะปูพื้นด้วยกระเบื้องนะคะ เรายังสามารถจัดเป็นมุมซักล้างได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ วางเครื่องซักผ้า หรือว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดอื่นๆ ไว้ทางด้านโซนหลังบ้านได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปดูห้องแต่ละห้องกันต่อเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาดูที่ห้องนอนห้องแรกนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ติดกับโซนที่เป็นโซน living area นะคะ ห้องนอนนี้นะคะก็จะเป็นไซส์ขนาดกระทัดรัดเลยนะคะ พอเหมาะสำหรับการใช้งานนะคะ เราอาจจะปรับเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศทำงาน ห้องเด็กเล่นหรือว่าห้องอื่นๆได้อีกเช่นเดียวกันเลยนะคะ เราก็จะมีหน้าต่างเอาไว้ให้สามารถเปิดรับแสงแดด เปิดรับลมระบายอากาศได้ค่ะ เดี๋ยวจะไปห้องถัดไปกันต่อเลยนะคะ ห้องถัดมาก็จะอยู่ติดกันเลยค่ะ ซึ่งไซส์ก็จะเป็นไซส์แบบเดียวกัน layout แบบเดียวกันเป๊ะเลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถใช้งานอื่นๆได้ จัดเป็นห้องนอนหรือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีหน้าต่างให้นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งห้องน้ำนี้เนี่ยเราก็จะ sharing กันสำหรับใช้ ข้างนอกนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ในห้องนอนห้องใดห้องหนึ่งนะคะ พื้นแล้วก็ผนังวัสดุที่เขาใช้จะเป็นกระเบื้องทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะ สัมผัสได้ว่าเขาก็จะคุมโทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกระเบื้องลายไม้ แล้วก็จะเป็นกระเบื้องสีขาวแบบนี้เพื่อเพิ่มความมินิมอลให้กับห้องน้ำอีกเช่นเดียวกัน ตรงโซนนี้ยังเป็นโซนเปียกเขาก็แยกไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีตัวโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าตรงนี้ก็คือครบเซตหมด เลยนะคะ พร้อมใช้งานมากๆ ต่อมาห้องสุดท้ายนั่นก็คือ Master Bedroom ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเลยนะคะ ห้อง Master Bedroom ก็จะมีห้องน้ำภายในตัวนะคะ เขาก็จะเป็น layout แบบเดียวกันกับห้องน้ำที่เราได้รับชมไปเมื่อสักครู่เลยค่ะ พอถัดมานะคะ ห้อง Master Bedroom เขาก็จะมี built-in ที่เป็นชั้นวางของ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าให้ ไปเลยนะคะ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด 3 ประตูใหญ่ๆนะคะ ก็จะฝังไฟเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะสะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะ แล้วก็มันดู Luxury เพิ่มขึ้นอีกเหมือนกันนะคะ แบบนี้ ตัวจุดวางเตียงค่ะ ก็จะเป็นสามารถวางเตียงได้ถึงขนาด king size เลยนะคะ เรายังสามารถปรับเปลี่ยนไปตาม ความเหมาะสมการใช้งานของแต่ละบุคคลกันไปเลยค่ะ ตัวห้อง Master Bedroom นะคะ ก็ยังมีมุมหน้าต่างที่ยังสามารถเปิดออกไปเพื่อรับวิวที่เป็นวิวหน้าบ้านนะคะ หรือเราจะเปิดรับแสงธรรมชาติ เปิดระบายอากาศก็ได้เหมือนกันค่ะ ตรงนี้นะคะมันก็จะทำให้ห้องเนี่ยมันดูกว้างขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเหมือนกันค่ะ ก็ได้รับชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ type ของบ้านเดี่ยวนะคะ ซึ่งก็จะมาในชื่อของยามะนั่นเองค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มาย้ำกันถึงฟังก์ชันอีกทีนึงค่ะ นั่นก็คือมาในรูปแบบ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำพร้อมกับ 2 ที่จอดรถในร่มนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ก็จะมีขนาดที่ดินอยู่ที่ 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 119 ตารางเมตรค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเขาก็จะมาในรูปแบบ Minimal Muji House นั่นเองนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่สนใจนะคะบ้านทั้ง2 type นะคะสำหรับโครงการโยริว by ไอลินสันทรายนะคะสำหรับราคาของบ้านนะคะก็จะเริ่มต้นไม่ถึง 2 ล้านค่ะท่านผู้ชมเห็นสวยๆแบบนี้เนี่ยราคาไม่แรงเลยนะคะสำหรับคนไหนที่สนใจอยากจะเข้าชมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ยังสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้มีจำกัดนะคะ รีบๆเข้ามาดูกันเลยนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ